สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Destiny Talk นะคะ วันนี้จะมาพาทุกคนไปเจาะลึกดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์ไทยสำหรับ 3 ราศีแรก ประจำเดือนกันยายน 2568 กันค่ะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ราศีเมษสำหรับชาวราศีเมษผู้เปี่ยมไปด้วยพลังงานและความกล้าหาญเดือนนี้การงานของคุณจะคึกคักเป็นพิเศษค่ะ อิทธิพลดาวพฤหัสบดีทำให้การเจรจาและการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญ แต่ช่วงปลายเดือนก็ต้องระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจคลาดเคลื่อนด้วยนะคะ ด้านการเงิน อิทธิพลดาวราหู อาจทำให้คุณมีรายจ่ายที่ไม่คาดฝัน หรือมีการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ควรระวังการถูกหลอกลวงทางการเงิน และหลีกเลี่ยงการให้ใครยืมเงินจำนวนมากค่ะ ส่วนเรื่องความรักอาจมีประเด็นขัดแย้งกับคนรักเล็กน้อย หรือมีปัญหาความสัมพันธ์ที่ซ่อนอยู่ อิทธิพลดาวศุกร์จะทำให้คุณต้องเผชิญหน้าและจัดการกับมันค่ะสำหรับสุขภาพของชาวราศีเมษ อิทธิพลดาวเสาร์และดาวราหู ที่โคจรร่วมกัน อาจส่งผลให้สุขภาพไม่แข็งแรงเท่าที่ควร ควรดูแลทั้งสุขภาพกายและใจให้ดี และหลีกเลี่ยงความเครียดนะคะ มาต่อกันที่ชาวราศีพฤษภผู้หนักแน่นและอดทน การงานของคุณในเดือนกันยายนนี้ มีแนวโน้มที่จะก้าวหน้าและเติบโตได้ดีเลยค่ะ โดยเฉพาะจากความพยายามและการทำงานหนักที่ผ่านมา คุณอาจได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เต็มที่ แต่ก็ต้องระวังความตึงเครียดที่อาจเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ด้านการเงิน คุณมีโอกาสสร้างรายได้ต่อเนื่องจากการทำงานหนัก แต่ก็อาจมีรายจ่ายไม่คาดฝันที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนเข้ามาด้วย ควรใช้สติและรอบคอบในการตัดสินใจทางการเงินค่ะสำหรับความรักอาจพบกับช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นนัก มีแนวโน้มที่จะเกิดความขัดแย้งหรือไม่เข้าใจกันได้ง่าย สิ่งสำคัญคือต้องสื่อสารกันอย่างเปิดอกและอดทนเข้าไว้ค่ะ ส่วนคนโสด ช่วงนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ดีนักสำหรับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังค่ะ และเรื่องสุขภาพ ควรระวังความเครียดสะสม และการพักผ่อนไม่เพียงพอ ที่อาจส่งผลให้ร่างกายอ่อนแอลงได้ หมั่นออกกำลังกายและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ มาถึงราศีสุดท้ายของเราในวันนี้ ชาวราศีเมถุน ผู้มีไหวพริบและปรับตัวเก่งค่ะ การงานของคุณในเดือนนี้จะมีความคึกคัก มีเกณฑ์ได้ร่วมงานกับคนใหม่ๆ และมีการเดินทางมากขึ้น การเจรจาและการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ส่วนเรื่องการเงิน มีแนวโน้มที่จะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะจากความสามารถในการเจรจาและการประสานงาน แต่ก็มีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการลงทุนด้วยนะคะ ควรบริหารจัดการให้ดีนะคะ สำหรับความรักควรให้ความสำคัญกับการสื่อสารและความเข้าใจกันให้มากขึ้นค่ะ เพราะช่วงนี้อาจมีเรื่องเข้าใจผิดได้ง่าย ส่วนคนโสดก็อาจได้เจอคนที่น่าสนใจจากการเดินทาง หรือสังคมใหม่ๆ แต่ยังไม่ควรเร่งรีบตัดสินใจอะไรค่ะ สุดท้ายสุขภาพของชาวราศีเมถุน ควรระวังอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ และความเครียดสะสมจากการทำงานหนัก พักผ่อนให้เพียงพอและหาเวลาผ่อนคลายด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคำทำนายของทั้ง 3 ราศีแรกในเดือนกันยายนนี้ หวังว่าจะถูกใจทุกคนนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในรายการ Destiny Talk สำหรับราศีอื่น ๆ ในครั้งหน้าค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ